จะได้ละ ฟังไป ฟังอยู่ซื่อๆ ก็สิบีบสิวให้ แหม อยู่ซื่อๆ ดู เนี่ย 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 โอ้ย สิวแม่นตาย้านแท้ มันบ่บีบออกก็สิเป็นแบบฝังนำหน้า อยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ <laughs> อยู่นิ่งๆ เออ บีบสิวให้ เอ้ย บอกว่าอยู่นิ่งๆ บอกว่าอยู่นิ่งๆ บีบสิวให้ อยู่นิ่งๆ